เป็นสิ่งดีๆมาฝากคุณผู้ชมนะคะ
ครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆนะ ชีวิต smart เนี่ยหลายคนอาจจะนึกถึงชีวิตของวัยรุ่น หรือวัยทำงานอะไรแบบนี้นะ
ครับ
แต่จริงๆแล้ววัยเกษียณเนี่ยก็สามารถใช้ชีวิต smart smart ได้เหมือนกันค่ะ
นะฮะอยากจะใช้ชีวิตแบบในวัยเกษียณแบบสบายๆนะผมบอกเลยนี่ต้องดูนี้
ถูกต้อง
สุดยอด
แล้วไม่ยากเลยง่ายมากคุณผู้ชมฟังและทำตามนะ
ฮะ
สแกน QR Code กับประกันชีวิตที่ smart กว่าจาก TipLife นะคะ หรือว่าทิพยประกันชีวิตกับ TipLife Smart Pension 90/2 คุณผู้ชมเป็นประกันชีวิตแบบบำนาญนะคะ ที่ให้คุณชำระเบี้ยแค่ 2 ปีเท่านั้นชำระรับบำนาญสูงสุดปีละ 15% นะคะของจำนวนเงินเอาประกันภัย รวมรับบำนาญสูงสุดเลย 465% ของจำนวนเอาเงินประกันภัย และสมัครง่ายด้วยนะไม่ต้องตรวจและไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพค่ะ
เขาให้เยอะจริงๆเนาะรับบำนาญสูงสุด
ให้เยอะมาก
465% เลย
ใช่ค่ะ
โอ้โหเอาอย่าชะล่าใจนะคุณผู้ชมนะครับทำอะไรก็วางแผนกันไว้ก่อนนะฮะโดยเฉพาะชีวิตในวัยเกษียณนะครับใครที่สนใจฮะศึกษาเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่ Tip Life นะฮะ Contact Center หรือโทรไปเลยครับ 02 118 5555 ย้ำอีกครั้งนะครับ 02 118 5555 จ้ะ
คุณผู้ชมค่ะวางแผนความมั่นคงนะคะเพื่ออนาคตที่ smart กับ TipLife Smart Pension 90/2 ได้เลยนะจ๊ะ เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดนะคะ ผู้ซื้อควรทำความเข้าใจรายละเอียดในความคุ้มครอง และเงื่อนไขก่อนตัดสินใจทำประกันภัยทุกๆ ครั้งนะคะ